สวัสดีค่ะขวัญนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสักหลัก สิบห้า นาทีมาอธิบายในเรื่องของผลตอบแทนกรรมการในเรื่องของเงินเดือนและกันดีไหมคะ เพราะว่าหลายท่านก็มีการถามคำถามเรื่องนี้เข้ามาเนี่ย เรื่องของเงินเดือนหรือผลตอบแทนเจ้าของเนี่ยมันจะสัมพันธ์นะ พันพันกันไปพันกันมาเนี่ยหลายประเด็นพอสมควรนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาไล่เลี่ยงให้ฟังนะคะว่า เอาตั้งแต่ข้อแรกเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะไล่ประมาณสักสามเรื่องกันแล้วกัน ข้อแรกเนี่ยเจ้าของควรมีเงินเดือน เมื่อไหร่ บางคนถามว่าเพิ่งเปิดบริษัทเนี่ยต้องทำเงินเดือนให้ตัวเองเลยไหมอ่าอันเนี้ยเมื่อไหร่ กับสองเนี่ยเท่าไหร่ นี่ไหมคะเท่าไหร่ กับสามเนี่ย จะวางแผนภาษีพอจะซอกแซกไปทางอื่นไม่ใช่เงินเดือนได้ไหม โอเคนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าไหนที่สนใจเรื่องนี้นะคะและกำลังหาคำตอบในเรื่องนี้อยู่ถ้าคุณมีคำถามที่นอกเหนือจากสามข้อนี้นะคะในช่วงเวลาสิบห้านาทีนี้เนี่ยสามารถพิมพ์ ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวมาไล่ตอบอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้กำลังรอน้องคนเล็กนะอยู่ในรถก็อยากใช้เวลาให้มีประโยชน์นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในทุกๆการไลฟ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องภาษีเรื่องบัญชีเรื่องอะไรเนี่ยหวังว่าจะมีประโยชน์อุ้ยตายแล้วขึ้นร้อยกว่าคนเร็วมากเลยนะคะงั้นเราไปต่อเลยแล้วกันนะคะเมื่อกี้บอกแล้วนะคะว่าสามคำถามใช่ไหมคะไล่ดูที่คำถามแรกก่อนว่าเราควรทำเงินเดือนเมื่อไหร่ บางคนบอกว่าเพิ่งเปิดบริษัทจะไปเก็บกำไรไปทำเงินเดือนตั้งแต่เดือนแรกได้อย่างไรกำไรยังไม่รู้จะมีหรือเปล่าบางคนบอกว่าควรทำเงินเดือนสิ ไม่อย่างนั้นนะเจ้าของจะกินใช้จากอะไรเพราะนี่เป็นธุรกิจเดียวที่เขาทำในเชิงความเห็นของครูอัดก่อนในเชิงความเห็นก่อนนะคะ สำหรับครูเนี่ยคิดว่านะตามหลักอะนะ ถ้าเจ้าของทำธุรกิจเดียวแล้วธุรกิจนั้นเป็นอาชีพหลักของตัวเองและครอบครัวควรเอาภาระค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะเข้าไปร่วมคำนวณ เป็นภาระของธุรกิจไปเลย ใช้คำว่าภาระของเจ้าของส่วนตัวเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถบัตรเครดิตนะคะลูกแล้วก็ดูแลพ่อแม่เนี่ยเอาภาระของส่วนตัวร่วมคำนวณเป็นภาระธุรกิจไปเลย วิธีการตรงนี้เนี่ยเดี๋ยววันจันทร์พรุ่งนี้ก็แล้วกันจะมีการ อธิบายวิธีการคำนวณหายอดขายที่ต้องการเพื่อให้ได้กำไรตามเป้าหมายกันแล้วกันเพราะเรื่องนี้มันมันสำคัญอย่างนี้ค่ะ บางธุรกิจ นะคะบางท่านเนี่ยประเด็นเลยก็คือว่าคิดแค่ว่าเปิดช่วงแรกให้มันรอดก่อนเราก็เลยทำให้ระบบความคิดหรือการวางแผนยอดขายอยู่ในภาวะเอาให้แค่รอดก่อนดังนั้นธุรกิจรอดแต่ถ้าเป็นรายได้เดียวเป็นธุรกิจเดียวของเจ้าของธุรกิจรอดแต่เจ้าของไม่รอดก็อยู่ไม่ได้เข้าใจนะคะดังนั้นเนี่ยกับคำถามแรกว่าเจ้าของควรเข้าไปเอาเงินเดือนเมื่อไหร่สำหรับครูอัดให้มันเป็นระบบไปเลยคือก็ตั้งแต่เดือนแรกที่ทำธุรกิจไปเลย การใส่เข้าไปตั้งแต่เดือนแรกในการทำธุรกิจเนี่ยให้มันเป็นระบบก่อนเช่นตั้งใจว่าภาระเจ้าของในเดือนละแสนใส่เข้าไปเป็นผลตอบแทนเจ้าของก่อนเดือนละแสนเฮ้ยเดือนนี้ยังไม่มีจ่ายไม่เป็นไรเดือนที่สองใส่ไปอีกแสนหนึ่งไม่มีจ่ายไม่เป็นไรตั้งเป็นค้างจ่ายไว้เดือนที่สามโอ้โหขายดีมากขายดีมากกำไรท่วมท้นอ่ะมีเหตุผลสามเดือนดึงมาเลยสามแสนเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยสำหรับกวาดด้วยระบบที่ถูกต้องมันควรมีตั้งแต่การเริ่มทำธุรกิจ แม้เดือนนั้นมันยังไม่มีตังค์ติดค้างกันเอาไว้ก่อนเดือนไหนมีตังค์ถอนพรวดกลับออกมาแปลว่าอะไรคะเจ้าของก็มีตังค์ใช้ละผ่านไปสามเดือนเฉลี่ยเดือนละแสนเพิ่งจะได้ในเดือนที่สามได้มาทีเดียวไม่เจ็บไม่ปวดไหมถูกไหมคะมันสามารถตั้งเป็นระบบได้หลายคนอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างยกตัวอย่างเช่น เรายังไม่รู้เลยว่าจะรอดหรือเปล่าทราบดีค่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันขวัญก็ทำธุรกิจใหม่ไปเรื่อยๆเลยในบางครั้งในการทำธุรกิจเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทิศทางไหนแต่เราจะคำนวณนะคะภาระบางอย่างใส่เข้าไปแล้วผลักดันให้บริษัทไปทำยอดขายให้เซลล์ไปทำยอดขายให้ marketing ทำโฆษณาดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์ เจ็ดโมงครึ่ง คุณจะได้เรียนในเรื่องของตรงนี้ตอนเช้าในรายการภาษาภาษีดังนั้นคำถามแรกที่มีคนถามมาว่าควรทำเงินเดือนเมื่อไหร่ในความคิดเห็นของคุณอาจควรทำเอาไว้ตั้งแต่แรกข้อสองควรทำเท่าไหร่ กี่บาทใช่ไหมข้อสองคือกี่บาทใช่ไหมคะ มันก็จะมีหลายแขนงหลายศาสตร์มากเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นทำแค่ สองหมื่นหกพัน ก็พอต่อเดือนที่เป็นเงินเดือนจะได้ไม่เสียภาษี ได้ค่ะถ้าคุณมองในมุมภาษีแน่นอนมันไม่เสียภาษีพอคำนวณไปแล้วเนี่ยมันจะไปตกที่แบบเหลือเป็นเงินได้สุทธิประมาณแสนแสนสามแสนสี่ ประเทศไทยบอกว่าถ้าเป็นบุคคลเนี่ยนะคะ แสนห้าแรกได้รับการละเว้นภาษีมันก็ไม่ต้องเสียไงคะแต่ประเด็นเลยก็คือพอกินใช้หรือเปล่าล่ะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันกระทบในเรื่องของข้อสองนะคะถ้าไหนที่ฟังไปแล้วอยากจะทบทวนฝากพิมพ์สรุปนะเมื่อกี้ข้อหนึ่งจบไปแล้วนะคะในเรื่องของข้อสองเนี่ยเท่าไหร่กี่บาท นี่เท่าไหร่กี่บาทขออนุญาตพูดตามตรงนะคะให้ใส่เข้าไปที่ค่าใช้จ่ายประจำของเจ้าของ วันนี้มาพูดถึงเรื่องว่าในกรณีที่เจ้าของหรือว่ากรรมการเนี่ยทำธุรกิจอย่างเดียว มีความคาดหวังจากรายได้แค่แหล่งเดียวดังนั้นนะคุณต้องใส่ภาระตัวเองเข้าไปอันจำเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะกินใช้นะคะส่วนตัวครอบครัวลูกแล้วก็พ่อแม่ ดังนั้นเนี่ยให้คุณใส่ภาระเข้าไปเลย หลายคนบอกว่ากวาดเป็นแสนเลยนะเออเป็นแสนแล้วยังไงใส่เข้าไปก่อน ดังนั้นนะสมมุติกันบอกว่ากวาดต้องใช้ประมาณสามแสนสมมติสามแสนใช้เยอะนะ <laughs> น้องเนิงกินเยอะอย่างเงี้ยค่ะสมมติก่อนบอกว่าต้องการใช้สามแสน คิดเอาไว้ก่อนวางเอาไว้ก่อนให้มันเป็นภาระของบริษัทให้บริษัทไปทำมาหากินค้าขายเก็บกำไรมาต้องเกินสามแสนเพราะว่าเราจะต้องเอามาใช้ดังนั้นเนี่ยตามหลัก logic คือเท่าไหร่เท่าไหร่คือปริมาณคือเงินจะต้องใส่ในจำนวนอันจำเป็นที่เราต้องใช้ อันจำเป็นก่อนส่วนข้อสามสัมพันธ์ว่าแล้วมันจะบริหารภาษียังไงเงินเดือนสามแสนเสียภาษีเยอะนะ น้องไหมคะหมวยขึ้นมาได้เลยนะลูก น้องมาแล้วข้อสุดท้ายพอดีนะคะเมื่อกี้บอกว่าเงินเดือนสามแสนนะเสียภาษีเยอะนะ โอ้ยคุณค่ะเดี๋ยวเราไปกระจายอ่าพอมาถึงตรงนี้คำว่ากระจายมันกระจายได้หลายช่องทางมากคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น รับเป็นเงินเดือนไหม รับเป็นเงินค่าเช่าไหม รับเป็นปันผลไหม หรือว่าเรารับเงินเดือนมาแล้วเราต้อง ต้องไปให้น้องเนี่ยน้องขึ้นมาพอดีแล้วน้องก็ช่วยงาน ที่บริษัทเหมือนกันแล้วก็กวักมือเรียก
เป็นโกดังค่ะ
น้องน้องมารับเงินเดือนตรงไปเลยจะได้ไม่ต้องผ่านเจและเจเอาตังค์ไปให้น้องถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าด้วย logic ก่อนด้วย logic หรือว่าระบบความคิดที่ถูกต้อง ความคิดที่ถูกต้อง เมื่อไหร่ขอแนะนำว่าตั้งแต่วันแรก ข้อสอง นะ อ่าเราเรียกกันว่า ใส่เท่าอันจำเป็น ข้อสาม เดี๋ยวไปซอกแซกเอา อ่ะกลับมาข้อนี้ฝากเอาไว้นิดนึง ไอ้ทั้งหมดที่พูดไปเป็นหลักการอยู่นะเป็นหลักการแต่ว่าในเชิงในเชิงเทคนิค มันต้องไปดูว่าคุณทำธุรกิจอะไรอย่างน้องกวาดแต่สมมตินะคะเรากำลังจะไปอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นโกดังจะเปลี่ยนเป็นลานสเก็ตอุ้ยขายของขายของ กำลังจะเปลี่ยนเป็นลานสเก็ตในรอบเมืองทองธานีขายของไหมคะไล่หนึ่งนะคะเนี่ย เราบริษัทเราอะทุนจดทะเบียนเท่าไหร่นะอันนี้สองล้านแต่ว่าลานสเก็ตที่เราทำประมาณห้าล้านเฮ้ยใช้ตังเกินกว่าทุนจดทะเบียนแปลว่าส่วนที่เกินใช้อะไรคะเงินกู้ของกรรมการกรรมการจะใช้เงินสดหรือกรรมการจะไปกู้มาก็เรื่องอีกเรื่องนึง กรรมการต้องเอาเงินตัวเองอะลงไปเกินกว่าทุนจดทะเบียนก่อให้เป็นเจ้าหนี้กรรมการกิจการที่มีเจ้าหนี้กรรมการเกิดขึ้นด้วยระบบการเงินที่แท้จริงนะเพราะเจ้าหนี้กรรมการมันเกิดได้สองอย่างด้วยระบบการเงินการยืมกันแบบนี้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือหลบรายได้จนกลายเป็นเจ้าหนี้กรรมการ ธุรกิจที่มีเจ้าหนี้กรรมการคือกรรมการต้องเอาเงินไปให้บริษัทยืมเพื่อทำทุนกันต่อ นึกออกไหมคะณตอนนั้นให้จำไว้ว่าหากบริษัทมีตังค้าขายมีตัง เวลากรรมการจะขอถอนเงินออกมาถอนมาเลยค่ะ ถือว่าพอมีกำไรแล้วนี่คืนฉันมา ไม่เสียภาษีลูกค้ากว่าที่เป็นอสังหานะคะหมู่บ้านโรงแรม อะไรกัน อพาร์ตเมนต์ห้างสรรพสินค้าเวลาต้องใช้ทุนในการเริ่มต้นมันเยอะกรรมการเอาตังตัวเองแล้วไปกู้มาเอามาลงกับบริษัทเพิ่มเกินกว่าทุนจดทะเบียนเวลาธุรกิจมีตังนะถอนไปเลยถอนจังหวะการถอนที่เงินเข้ากลับเข้ามาเข้าบัญชีกับกรรมการเนี่ยไม่เสียภาษีสักบาท ดังนั้นเนี่ยบางครั้งการวางแผนต้องเริ่มตั้งแต่ เส้นทางของการลงทุน นะคะวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์แต่ให้ลำดับความคิดสามเรื่องนั้นน่ะทำให้คำถามบางอย่างที่มันเป็นคำถามจุ๋มจิ๋มอ่ะเป็นคำถามจุ๋มจิ๋มเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้มันเคลียร์ออกไปแล้วพอวันหนึ่งคุณทำธุรกิจแบบบัญชีชุดเดียว ทำถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยค่ะว่าการรับเงินเดือนหลักแสนเป็นเรื่องปกติครูอาจเห็นสูงสุดของผู้บริหารเงินเดือนล้านสองต่อ เงินเดือนล้านสองต่อเดือนหนูรู้ไหมลูกก็โดนภาษีเดือนเท่าไหร่ เดือนละสามแสนนะพิก เยอะไหม เงินเดือนกรรมการล้านสองโดนภาษีรายเดือนไปสามแสนแปลว่าปีหนึ่งเขาเสียภาษีให้สรรพากรสามล้านกว่าบาทใช่ปะ ดังนั้นนะเจ้าของเขาพูดอะไรรู้ไหมเจ้าของไม่สนใจหรอกว่าจะเสียภาษีกี่บาทสนใจแค่ว่าเงินสดหลังหักภาษีใช้พอหรือเปล่า ล้านสองหักสามแสนก็เหลือเท่าไหร่ เก้าแสนใช่ไหมแปดแสนกว่าบาทเก้าแสนเขาบอกเขาใช้พอจบแค่ไหนแค่นั้น พอจังหวะที่กิจการเติบโตอะค่ะเราก็จะมองภาษีเป็นทางผ่านแต่ตอนตั้งต้นน่ะทุกคนต้องก็ต้องยอมรับก่อนก็ยอมรับเหมือนกันว่าเราจะมองภาษีเป็นภาระมากวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์ถ้ารู้สึกว่ามีประโยชน์จังเลยฝากกดหัวใจรัวๆสักนิดหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะ